ท่านผู้ชมฮะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้เนี่ยนะฮะเป็นเทศกาลแห่งความสุขใช่ไหมฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงต้องระวังกันโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือก็คือเรื่องของไฟป่าคือถ้ามันติดแล้วเนี่ยเราคุมไม่ดีมันลามต่อเนื่องแล้วคุมยากมากนะฮะเพราะว่าสภาพอากาศมันก็เอื้ออำนวยให้เกิดไฟป่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายๆหน่วยงานครับเขาเตรียมการป้องกันเอาไว้แล้วนะครับพาไปดูที่อาคารสำนักงานโครงการทหารพันดีน่านอำเภอภูพิงจังหวัดน่านครับพลตรีคณิศรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดเปิดการฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะพัฒนาศักยภาพในการป้องกันไฟป่าให้แก่กำลังพลในสังกัดมณฑลทหารบกที่สามสิบแปด เป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูแล้งของทุกปีครับ ก็มีวิทยากรจากสถานีควบคุมไฟป่าและหมอกควันอำเภอแม่จริมมาให้ความรู้นะฮะ ไฟป่านี่ไม่ใช่ใครก็เข้าไปดุ่มๆเข้าไปเดินแล้วก็ดับดับดับได้นะฮะ ถ้าดูไม่ดีเนี่ยมันอันตรายมากๆเพราะว่าไฟเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่จุดเดียวบางทีเนี่ยต้องดูกระแสลมด้วย พอเข้าไปดับใช่ไหมฮะ ไฟมันไปตามลมอะฮะแล้วล้อมเจ้าหน้าที่ไว้เลยนะฮะล้อมคนที่เข้าไปดับไฟป่าอันนี้อันตรายมากๆเลยเพราะฉะนั้นนี่ต้องมาอบรมทักษะกันหลักละอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะฮะเป่ายังไง นะดับยังไงหรือว่าใช้ไม้ตบยังไง นี่ ต้องมาทดสอบต้องมาเรียนรู้จริงกันนะครับนี่เจ้าหน้าที่ทางทหารเนี่ยเขาก็ได้ทดลองจริงเพื่อดับไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ